เฮ้อ น่าเบื่อจัง โทรศัพท์ก็เก่า เรียนออนไลน์ก็ช้า โหลดอะไรก็ไม่ค่อยได้ เฮ้ย ย่าโทรมา
โดนัทเอ้ยอยู่ไหนลูกทำไมย่าโทรมาหาหนูหนูไม่รับสายล่ะลูกย่าจะถามว่าหนูกินข้าวหรือยัง
หนูกินแล้วจ้ะ แต่ว่าโทรศัพท์หนูหาย
อ้าวหายที่ไหนล่ะลูกหาหรือยัง
หาไม่เจอจ้ะย่า ซื้อใหม่ให้หน่อย
ได้ลูกแต่ว่าต้องรออีก2-3 วันนะลูกนะ ได้ไหมลูก
ได้จ้ะ
เดี๋ยวย่าเก็บตังค์ก่อนนะลูกนะ ร้อนจังเลยเหนื่อยไปขายขยะมาไม่รู้เงินจะพอค่าโทรศัพท์หลานหรือเปล่า โดนัท ย่ามีตังค์แค่นี้ไม่รู้จะพอซื้อโทรศัพท์หรือเปล่าลูกหนูเอาไปซื้อโทรศัพท์นะลูกนะ จะได้เรียนออนไลน์ทันเพื่อนนะลูกนะ
ขอบใจจ้ะย่า
หิวข้าวจังเลยโอ้ยมีปลา
เอ๊ะ ย่าทำอะไรอ่ะ หรือเราจะเอาเงินมาคืนย่าดีนะ ย่าจ๊ะหนูไม่ซื้อแล้วจ้ะโทรศัพท์หนูเจอโทรศัพท์แล้วจ้ะ
เอาเหรอลูก
หนูช่วยเก็บของเก่าจ้ะ
จ้า
โทรศัพท์เราก็ไม่มีเรียนออนไลน์ แล้วจะเรียนตามทันเพื่อนไหมเนี่ย การบ้านก็เยอะแยะ จะทำเป็นไหมเนี่ย ต้องทำยังไงวะเนี่ย
ไหนกาฟิลทำได้ไหมลูก
ทำไม่ได้อะพ่อ
ไหนนะให้พ่อดูสิลูก
ข้อนี้ทำไงพ่อ
ไหนไหนไหน
ตอนนี้
เป็นไงมันอ่านว่าไง
ตกลงพ่ออ่านออกไม่ได้เห็นพ่ออ่านนานแล้ว
เดี๋ยวสิลูกพ่อกำลังพยายามอยู่นะอย่าดุพ่อสิ ไหนลองเปลี่ยนข้อดิลองเปลี่ยนข้อดิ อันนี้แล้วกันเนาะเปิดได้
สรุปได้ไหมเนี่ยพ่อ
เออพ่อก็ไม่ได้เรียนมาเนาะพ่อก็พยายามสอนแกอยู่เนี่ยเออทำยังไงเนี่ยลูกเอ้ย
พ่อสรุปทำได้ไหมเนี่ย รอนานแล้ว
ก็พ่อกำลังดูอยู่ลูกเนี่ยเดี๋ยวพ่อกำลังอ่านอยู่มันอ่านไม่ค่อยชัดลูก
พ่อสรุปทำได้ไหมเนี่ยจะได้รีบทำสักที
อืมไม่พ่ออ่านไม่ได้ลูกของพ่อไม่ได้เรียนมาเลยตรงเนี้ยน่ะเออ โอ้โห
โอ้พ่อเร็วๆจะทำงาน
อ่ะอันนี้เนี่ยข้อนี้ได้ไหมล่ะลูกหรือไม่หรือข้อไหนดี
โอ้พ่อสอนไม่ได้หนูไปแล้ว
อ้าวกาฟิลลูกกาฟิลมาเรียนก่อนลูกกาฟิล
พ่อสรุปได้ปะ
พ่อไม่น่าจะอ่านได้ลูกเนี่ยทำไงดี
อ่ะเดี๋ยวผมสอนพ่อเองก็ได้
เออเออดีดีดีลูกดีลูก
กออากา
อ่ะกออากาลูก
ขออาขา
ขออาขา อะไรลูกเออมันเป็นยังไงล่ะลูกอะขำพ่อลูกพ่ออ่านไม่ออกอะไม่ต้องขำที่ลูก
กายเข้าเรียนออนไลน์หรือยังล่ะลูกครูเริ่มส่งใบงานมาแล้วนะ
ครับแม่กำลังเปิดคอมแล้วครับ
ตั้งใจเรียนนะลูกเรียนออนไลน์ไม่เหมือนเรียนที่โรงเรียนนะไม่เข้าใจตรงไหนก็มาถามแม่นะลูกนะ
ครับแม่
สวัสดีค่ะครู อ๋อจริงเหรอคะครูแต่น้องก็เรียนทุกวันเลยนะคะครู อ๋อไม่มีคะแนนส่งเลยเหรอคะ อ๋อค่ะค่ะเดี๋ยวคุณแม่ช่วยดูให้นะคะ โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะครูค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะคุณครู
ว่างไหมคะคุณแม่พอดีเอาใบงานมาให้น้องกายนะคะ
อ๋อว่างค่ะคุณครูเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะกายกาย คุณครูมาหาลูกกาย
ครูครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องกาย ทำอะไรอยู่ครับครูอ้อยเอาใบงานมาให้ครับ กายกายไม่เข้าเรียนออนไลน์เลยคุณครูไม่มีคะแนนนะ
จริงเหรอคะ
ไม่มีเหมือนเพื่อนเลยจริงค่ะคุณแม่น้องกายไม่เข้าเรียนไม่ส่งงานไม่ส่งใบงานครูอ้อยตรวจงานไม่ได้เลยค่ะคุณแม่น้องกายไปไหนมาครับ
แต่คุณแม่ให้น้องเข้าเรียนทุกวันเลยนะคะคุณครู
เหรอครับคุณแม่
ค่ะ
กายทำไงอ่ะ ต่อไปนี้กายกายต้องเข้าเรียนออนไลน์กับคุณครูทุกวันนะครับ สัญญานะครับ
ครับคุณครู
ครูรู้ว่ากายอะอยากเล่นเกมใช่ไหม แต่หน้าที่ของกายคือเรียนก่อน เรียนก่อนแล้วก็เรียนเสร็จแล้วแล้วค่อยไปเล่นเกมก็ได้นะลูกนะเออ งั้นครูขอตัวกลับก่อนนะคะคุณแม่
ค่ะสวัสดีค่ะคุณครูขอบคุณมากค่ะคุณคร
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ู
ความโลภ ความโกรธ ความหลง เป็นความหลงผิด ความอยากได้ที่เป็นส่วนเกิน การขวนขวายเกินพอดี แสวงหาเกินตัว จนทำให้หลงผิด คิดไม่ดี เมื่อไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการ โมหะเข้าครอบงำ เราก็จะโกรธและเกลียดคนที่เราเห็นว่าไม่ดีอย่างเต็มที่ ถ้าเราพอเห็นส่วนดีบ้าง ท่ามกลางความไม่ดีนั้น เราก็จะให้อภัยผู้อื่น โลภ โกรธ หลง ทำให้เราอยากได้ อยากมี จำเป็นจนนำไปสู่การโกหก หลอกลวง ทุจริต เพื่อให้ได้ในสิ่งที่ต้องการ สิ่งที่ได้ควรดำเนินชีวิตด้วยหลักความพอเพียง อย่าอยู่อย่างอยาก พอใจในสิ่งที่เรามี ไม่ต้องแสวงหาดิ้นรนในสิ่งเกินตัว เราก็จะค้นพบความสุข ปลอดจากการทุจริตอย่างแท้จริง